เมื่อวันที่ หก มีนาคมครับ ทรัมป์เป็นผู้ตัดสินใจโดยตรงในการลงนามคำสั่งประธานาธิบดีสุดเข้มงวดฉบับหนึ่งครับ โดยที่สหรัฐกำลังเริ่มสำรองบิตคอยน์เชิงกลยุทธ์อย่างเป็นทางการแล้วครับ ไม่ใช่แค่การกักตุนบิตคอยน์แบบธรรมดา แต่ยังเตรียมตั้งคลังสินทรัพย์ดิจิทัลแห่งชาติขึ้นมาอีกด้วยครับ ซึ่งฟังดูแล้วก็รู้เลยครับว่าไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย โดยคำสั่งได้เขียนไว้อย่างชัดเจนครับว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องรีบลงมือทำงาน และภายใน หกสิบ วันต้องยื่นรายงาน โดยเราจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นจนจบกันครับว่าจะสร้างยังไง จะลงทุนยังไง จำเป็นต้องให้สภาคองเกรสช่วยออกกฎหมายรับรองไหม ทุกอย่างจะต้องเคลียร์ให้หมดครับ และนอกจากนี้รายงานยังจะต้องมีรายละเอียดครบถ้วน เช่น เก็บสำรองยังไง จะบริหารจัดการยังไง จะอธิบายยังไงให้ประชาชนทั่วประเทศเข้าใจ และอะไรที่ควรเปิดเผยก็ต้องเปิดเผย ต้องมีการจัดการอย่างโปร่งใสในทุกขั้นตอน ซึ่งฟังดูแล้วครับ เหมือนรัฐบาลสหรัฐกำลังเตรียมตัวเข้าสู่สนามอย่างจริงจังแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งสรุปสั้นๆก็คือ ครั้งนี้สหรัฐจริงจังที่จะเริ่มเก็บบิตคอยน์อย่างเป็นทางการ พร้อมตราประทับของกระทรวงการคลังแล้วครับ โดยจะไม่มีการปิดบังอีกต่อไป